เอาละครับผมกสวัสดีให้ชมทางกันด้วยให้ต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาแนะนำนักเตะนะครับผมตำแหน่งเซนเตอร์นะฮะหรือว่า CB นั่นเองนะฮะเวอร์จิล ฟานไดและโลลองบองนะครับผมคู่เซนเตอร์ในโหมด Manager ที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วนะครับผมที่ผมใช้มานะเพราะว่าทั้งส่วนสูงและรูปร่างนะครับผมใครที่ชอบนักเตะแน่นๆเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นมารินี่นะครับผมเนต้าฟานไดซาลิบาโลลองบองแล้วแต่เพื่อนๆใช้นะครับผมแต่ผมจะมาใช้ทางด้านของฟานไดกับโลลองบองคู่กันให้ดูเนาะว่าในโหมด Manager เนี่ย AI มันจะดีขนาดไหนนะฮะก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะฮะส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกก็สามารถไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราได้ทาง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะฮะหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาทส่วน Star Pass 729 บาทเหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นนะครับแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะฮะลิงก์ใต้คลิปเลยเด้อตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มกันจากเวอร์จิลฟานไดก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมฟานไดเนี่ยส่วนสูง 193 เลยนะน้ำหนัก 92 เท้าที่ถนัดเป็น 35 นะฮะ ฝีเท้า 109 นะฮะการส่งบอล 94 การเลี้ยงบอล 110 การตั้งรับ 148 สภาพร่างกาย 134 นะครับผม skill move 2 ดาวเนาะ คุณสมบัติพิเศษมีคึงบอลมีความเป็นผู้นำส่งลูกใกล้ลูกไกลได้ดีแล้วก็มีลูกโหม่งทรงพลังนะฮะเรียกได้ว่าครบเครื่องเลยสำหรับกองหลังนะครับผมอัตราก็จะเป็นการบุกปานกลางแล้วก็การตั้งรับเป็นสูงนะฮะส่วนตัวที่2นะครับผมจะเป็นทางด้านของโลลองบองนะฮะ โลลองบองตัวนี้นะครับผมส่วนสูง 100นะครับผม92เซนติเมตรน้ำหนัก 82 เท้าที่ถนัดเป็น 35 เช่นกัน ฝีเท้า 112 นะฮะการส่งบอล 94 การเลี้ยงบอล 110 การตั้งรับ 143 นะฮะสภาพร่างกาย 123 ตัวนี้นะครับผมทางด้านของ skill move 2 ดาวคุณสมบัติพิเศษมีคึงบอลแล้วก็เล่นเพื่อทีม อัตราบุกจะเป็นปานกลางอัตราตั้งรับจะเป็นสูงเช่นกันนะฮะตัวนี้ train มาแค่ 22 แต่จะใช้เป็นเม็ดส้มนะครับผมสำหรับโลลองบองนะฮะส่วนฟานไดเนี่ยจะ train เป็น 25 เม็ดแดงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับผมนะทางด้านของ2ตัวนี้เนี่ยเวลาจับเซตยืนคู่กันจะเป็นยังไงนะไปรับชมกันเลยครับผม เอาละครับผมเริ่มเกมมาฮะ over ก็คือใกล้เคียงกันเลยนะครับผมตัวหลักของเราก็จะเป็นฟานไดโรลองบองนะฮะ จะเป็นคู่กันนะฮะฝั่งตรงข้ามจะเป็นชาร์ลอตเตอร์แบ็กแล้วก็เปาโลมารินีนะฮะโกจะใช้เป็นโกเบลนะครับผมนะโอ้โหเรียกได้ว่าแน่นเลยนะฮะแต่โกของเราจะใช้เป็นเชสนี่นะครับผม เริ่มเกมมาครับผมตอนนี้จ่ายไปฮะกุลิตเบลลิงแฮมจ่ายไปให้กุลิตครับผม โอ้โหซีดานฮะโอ้โหจ่ายลึกไปนิดนึงครับคนดู ถ้าเกิดว่าบอลเข้าถึงตีนของ ฟานบัตเทนนี่ผมบอกเลยจบสกอร์อย่างคมนะฮะแต่ฟานบัตเทนมันจะวิ่งช้าไปนิดนึง เอ็มปาเป้ฮะเลี้ยงมาเองไม่มีโอ้โห ฟานบัตเทนมันไม่ได้ลงมาเอาบอลครับผมเมื่อกี้นึกว่าจะเปิดแบบ ทะลุช่องนะครับผมนะแต่มันกลายเป็นแบบจ่ายนะ จ่ายแบบธรรมดานะครับผมก็เลยไม่ได้ลงมาเอาบอลนะสำหรับฟานบัตเทนพลาดเลยครับเมื่อกี้ วีเอล่าฮะ จ่ายมาให้ซีดานอุ้ยพลิกตัวยิงหรือเปล่า โลลองบองจิ้มได้ครับผมท่านผู้ชม ถือว่าโอเคเลยนะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าโลลองบองไม่จิ้มนี่มีโอกาสเสียประตูเลยนะ โอ้โห เป็นลูกตั้งเตะครับผมฟานไดเปิดมา มาลดินี่ตัดได้ฮะชาร์ลอตเตอร์เบกจ่ายออกมาให้ วินิซิอุส เลี้ยงจี้ขึ้นมาฮะ โอ้โห ฟานไดประกบคริสเตียโนโรนัลโดเอาอยู่เลยนะครับผมเมื่อกี้ ยืนคู่กันมาเลยนะ เวล่าตัดได้ครับผมซีดาน เลี้ยงจี้ออกไปให้เอ็มบัปเป้โอ้โหมาลดินี่แย่งบอลออกไปได้ครับผม ถือว่าแบบแข็งแกร่งนะเปาโลมาลดินี่จิ้มบอลออกไปครับผมฟานได กุลลิตจ่ายเอ็มบัปเป้กุลลิตยังไงเอ่ยชิงกันอยู่2คน โอ้โห โกเบลเซฟได้ฮะลูกนี้นะผู้ชม ลูกยิงอัดมุมเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้โหซีดานเตะออกหลังเลยครับผมเอาชัวร์ฮะลูกนี้ ได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งฮะจ่ายเข้ามาปั๊บ โลลองบองรอแล้วเมื่อกี้ฟานบัตเทนหรือเปล่าฮะน่าจะฟานบัตเทนนะเมื่อกี้นะ ดีไม่คว้าผิดไปคว้าหัวนะครับผมฮาเลยลูกเมื่อกี้ เสมอกันที่0-0นะในครึ่งแรกครับผม ถือว่าแน่นทั้งคู่นะสำหรับเซนเตอร์แบ็กนะฮะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ชาร์ลอตเตอร์เบกก็ถือว่าแน่นนะฮะมาลดินี่ก็แน่นอยู่แล้วนะครับ จ่ายมาโยฮันครับจ่ายกลับหลังให้ฟิลิปลาม ม้วนตัวมาโอ้โหจ่ายลึกไปนิดนึงคนดู เกี่ยวไปได้ฮะคริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดเลี้ยง จ่ายกลับหลังไปให้กัตเดบิยาฮะ โลลองบองตัดออกมาได้ครับผมกุลิตซีดาน ทะลุช่องไหม ไปผิดลายครับผม ฟิลิปลามตัดได้อยู่ ถือว่าลองกันได้ดีนะสำหรับฟานไดกับ ทางด้านของ โลลองบองนะครับผมนะตัวหนึ่งขึ้นสูงตัวหนึ่งจะลงมาเล่นเกมรับต่ำนะครับผม ถือว่าประคองกันได้ดีเลยนะ เนี่ยเห็นไหมถ้าโลลองบองขึ้นสูงฟานไดจะลงไปต่ำเห็นไหมท่านผู้ชม แต่ถ้าฟานไดขึ้นมาโลลองบองมันจะลงไปเล่นเกมรับนะฮะถือว่า เข้าขากันมากนะสองตัวนี้ กุลิตโอ้โหจ่ายลอดขาครับผมจ่ายลอดขาวิเอล่าเมื่อกี้ ได้โอ้โหเกี่ยวไม่ถึงเมื่อกี้นี้ถ้าเกี่ยวถึงนี่สบายเลยนะจูดเบลลิงแฮมนะครับผม พลาดเลยเมื่อกี้ ยืดขาออกไปไม่ถึงนะเมื่อกี้นะฮะ โรนัลโด โรลองบองขึ้นสูงเห็นไหมท่านผู้ชม ทางด้านของฟานไดจะลงมาเล่นเกมรับต่ำเลยนะครับผมนะ ยังไงลูกนี้ยังไง เกือบเสียประตูครับผม ดีเขาจ่ายแบบ เลยมานะครับผมนะไม่มีคนไปเอาบอลนะ หลอดก็ยังเต็มอยู่ฟานไดเหลือครึ่งหลอดแล้วตอนนี้ โรลองบองขนาดขึ้นสูงนะยังเกินนะครับผมนะโอเคฮะ GG ครับผม รอบนี้ถือว่าแน่นทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมมัลดินี่ของเขาก็แน่นกับชาร์ลอตเตอร์แบ็กกันถือว่าแน่นนะครับผมนะส่วนฝั่งเราก็ถือว่า tackle จังหวะสุดท้ายได้ดีนะสำหรับโรลองบองกับฟานไดเนาะเล่นเกมรับนะครับผมเป็นคู่หูดูโอที่เรียกได้ว่าแน่นนะครับผมแล้วก็ผมไว้ใจ ใช้งานมาเนี่ยนานแล้วด้วยนะฮะ ส่วนทางด้านของมาดินี่เนี่ยถามว่าเก่งไหมเก่งอยู่เหมือนกันแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบนักเตะที่มันส่วนสูงไม่ถึง190นะแต่อนาคตก็ไม่แน่นะฮะอาจจะซื้อมาแบบสลับสับเปลี่ยนนะครับผมนะรอบนี้ก็โรลองบองกับฟานไดก็ได้ไปคนละ 7.5 นะครับผมนะ สำหรับรอบนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับผมนะสำหรับ คู่หูเซนเตอร์ในโหมด Manager นะฮะโลลองบองกับเวอร์จิลฟานได2ตัวนี้นะฮะเป็นยังไงกันบ้างใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมสไตล์ของฟานไดเนี่ยเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับผมนะฟานไดเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนขึ้นสูงนะครับผมมันจะลงมาเล่นเกมรับเนี่ย ลงมาแบบช้อนเพื่อนว่างั้นเถอะนะครับผมนะถือว่าเป็นตัวที่ไว้ใจได้เลยแล้วก็ประกบโรนัลโดเนี่ยอยู่หมัดเลยนะครับผมเมื่อกี้โรนัลโดไปไหนก็คือวิ่งตามแบบได้ดีเลยนะฮะแล้วก็การจ่ายลูกใกล้ลูกไกลก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันส่วนทางด้านของโรลองบองนะครับผมนะก็จะเป็นสไตล์แบบว่าเข้าไปบีบนะครับผมให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจ่ายบอลหรือว่าทำการแบบว่า จ่ายให้ฝั่งตัวเองอ่ะที่มันฉีกออกข้างอ่ะที่ไม่ทำให้จ่ายเข้ามาตัดเข้าในแล้วก็ทำประตูอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ขึ้นไปบีบเกมได้ดีนะฮะแต่บางครั้งบางทีถ้าไม่มีตัวช้อนดีๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ฝั่งเราเนี่ยโดนโต้กลับแล้วก็เสียประตูได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นก็หานักเตะที่ไว้ใจได้นะฮะในการยืนเป็นคู่เซนเตอร์นะครับผมก็จะมี มัลดินี่ตัวหนึ่งละแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมไว้ใจได้ก็น่าจะเป็นซาลิบานะครับผมนะสองตัวนี้แหละผมว่า เล่นเกมรับได้แน่นเลยแล้วก็ฟานไดอีกตัวหนึ่งนะครับผมส่วนทางด้านของเนต้านะครับผมนะก็สไตล์คล้ายๆโรลองบองนี่แหละมันจะขึ้นไปเล่นเกมรุกสูงนะครับผมนะแล้วก็จะมีลูซิโออีกตัวหนึ่งที่ขึ้นไปเล่นเกมรุกเนี่ยสูงไปหน่อยนึงนะครับผมแต่ว่าเรื่องการลงมาเล่นเกมรับเนี่ยก็แน่นเช่นกันนะในจังหวะที่จะเสียประตูโรลองบองก็ถือว่าเหยียดขาออกไปนะฮะสกัดลูกของโรนัลโดได้เช่นกันเพราะฉะนั้นก็เก่งนะครับผมนะ2ตัวนี้ถือว่าแน่นเลยเนาะจังหวะสุดท้ายนี่คือเป็นการเข้า tackle นะฮะหรือว่าจิ้มบอลเนี่ยทำได้อย่างดีเยี่ยมนะในโหมด Manager นะฮะ AI เรียกได้ว่าโอเคเลยครบเครื่องนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ฝากด้วยนะฮะร้านเติมเกมของเรา PowerPay แล้วก็ Power Gacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆอยากจะดูนักเตะตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามได้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ซื้อมาลองใช้ใน Manager ให้ดูนะครับผมนะแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะรู้ว่านักเตะตัวไหนใช้งานเป็นยังไงก็สามารถย้อนไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆในการจัดอันดับนักเตะนะฮะ TOP 10 ได้เลยนะครับผมได้ทำการอธิบาย skill ของแต่ละตัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม